ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพรีวิวแกะกล่อง เครื่องมือช่างชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ามันก็คือ เกจวัดน้ำยาแอร์นะครับ ผมจะผันตัวมาเป็นช่างแอร์ในตำนาน <laughs> ไม่ใช่นะฮะก็คือ ผมซื้อมาเพื่อที่จะแก้ไขแอร์รถยนต์ นะครับแอร์รถยนต์ที่ผมใช้งานมันน่าคือมันน่าจะรั่วนะครับ ตู้มันน่าจะรั่ว เอาไปให้ช่าง เติมน้ำยาแอร์แล้วครั้งหนึ่งช่างน้ำยาแอร์มันแทบจะไม่เหลือเลย ช่างก็บอกว่าตู้น่าจะรั่ว นะครับ ก็ ด้วยความที่เราพอมีทักษะด้านช่างนะฮะก็เลยอยากจะทดลองทำเอง ก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ตัวเนี้ยเป็นชุดเกจวัดน้ำยา นะครับ เพื่อที่จะเอามาลองทำเอง ราคามันไม่แพงนะ ราคาไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่ชุดหนึ่ง บอกราคาเลยแล้วกันเนาะชุดหนึ่งเจ็ดร้อยสามสิบบาท ผมสั่งในแอปส้มได้ส่วนลดแล้วเหลือหกร้อยแปดสิบสี่บาท เดี๋ยวมาแกะดูกันว่า มันมีอะไรบ้างข้างในคุ้มหรือเปล่าราคานี้นะครับ อ่าครับมาดูอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ มีอันนี้น่าจะเป็นคู่มือเนาะการใช้งานโดยคร่าวๆนะครับ อ่าด้านบน นี้นะครับสายน้ำยาสามเส้นนะครับ มีสายโลสีฟ้า สีน้ำเงิน นะฮะสายไฮ สีแดงนะครับ สายสีเหลืองเป็นสายเอาไว้เติมน้ำยาเนาะ สายตัวสายเนี่ยรับแรงดันใช้งานเนี่ยอยู่ที่หกร้อย พี เอส ไอ นะครับ ส่วน แรงดันที่สาย ทนได้เนี่ยนะฮะน่าจะประมาณ นี้เนาะก็เขียนว่า สามพัน พี เอส ไอ ก็คือ จริงๆมันรับได้ถึง สามพัน ถึงสายจะแตกนะครับ แต่ใช้งานเนี่ยเขา กำหนดไว้ที่ หกร้อย พี เอส ไอ นะฮะ สายสามเส้นสายยาว น่าจะ ไม่ได้เอาดึงออกมาดูเนาะแต่ตาม ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะนะครับ ตัวสาย ตัวถัดลงมาอ่าเอามาจากฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็น อ่าอะแดปเตอร์วาล์ว เอาไว้สำหรับต่อกับ อ่าน้ำยาแอร์ที่มาเป็นกระป๋องนะฮะกระป๋องเล็กๆมีอะแดปเตอร์วาล์วตัวนี้ ให้หนึ่งอันนะครับเป็น อันนี้เป็นตะขอแขวน เอาไว้แขวนตัวเกจนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ของตัว น่าจะเป็นอุปกรณ์อะแดปเตอร์ที่ใส่ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ น่าจะเอาไว้ต่อกับถังน้ำยาแอร์คาดว่านะอันนี้ผมยัง ข้อมูลก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะอันนี้มาพรีวิวแกะกล่องเฉยๆ ก็ยังไม่ค่อยข้อมูลยังไม่มี ว่าตัวไหนเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้น่าจะเอาไว้ต่อกับถัง น้ำยาแอร์แล้วอีกฝั่งหนึ่งต่อกับสาย คาดว่านะครับผิดพลาดประการใดขออภัย อ่าถัดลงมาด้านล่างนะครับ มีอะแดปเตอร์ วาล์ว แบบ ต่อเร็วสวมเร็วนะครับ อันนี้เป็นด้าน low ไว้สำหรับ อ่าแอร์รถยนต์นะครับ มาด้านนี้นะครับสีแดง อะแดปเตอร์สวมเร็วนะฮะ ด้าน high ของแอร์รถยนต์นะครับอันนี้มีแถมมาในกล่องนะ อ่าตัวนี้ ประแจขันสอนนะครับก็มีสอง สองด้านนะฮะเอาไว้ขัน สอนตัวเล็ก ด้าน low หรือเปล่าหรือไม่แน่ใจหรือว่าสอนอาจจะมีสองขนาดนะ แล้วก็สอนตัวใหญ่นะครับด้านนี้ อ่าประมาณนี้ แล้วก็หัวใจสำคัญนะครับก็คือ ตัวเกจวัด น้ำยานะครับ อ่ามีสองเกจนะ low กับ high ทาง low วัดแรงดันได้ถึงห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับส่วนด้าน high ได้แปดร้อยนะครับ แปดร้อย พี เอส ไอ เนาะ วัด สุญญากาศได้ลบสามสิบนะ นี่เนาะ ลบสามสิบทั้งสองฝั่งนะครับ มีวาล์วปิดเปิดน้ำยา นะฮะด้าน low เป็นสีน้ำเงินมีตัวหนังสือเขียนกำกับไว้ชัดเจนเนาะเปิดปิด นะครับอันนี้ด้าน high แล้วก็มีท่อน้ำยา นะครับ low กับ high มีท่อตรงกลางไว้เติมน้ำยามีวาล์ว ระบาย น้ำยาในกรณีที่เราเติมเติมเกินอะไรเงี้ยอยากจะระบายออกกดนะครับกดลงไปมันก็จะระบายออก นะฮะ วาล์วตัวนี้ไม่ได้ปิดท่อนี้นะนะครับมันเป็นเหมือนอ่าตัว ลูกศร เอาไว้ระบายอ่าประมาณนี้นะครับเวลาเรากดไป มันก็จะปล่อยแรงดันออกมานะครับปล่อยน้ำยาออกมาประมาณนี้ มีช่องตาแมวเอาไว้ดูการไหลของน้ำยาด้วย อ่ะก็ อุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ราคา เต็มเจ็ดร้อยสามสิบนะ ราคาลดแล้วจากแอปใช้โค้ดส่วนลดนี่นี่นั่นเหลือ เท่าไหร่นะที่ผมบอกหกร้อยสี่สิบแปด เฮ้ยหกร้อยแปดสิบสี่ขออภัยนะครับก็ เป็นชุด ราคาประหยัดเนาะไม่ไม่ไม่เหมาะสำหรับมืออาชีพนะอาจจะพังง่ายอะไรเงี้ยถ้ามืออาชีพก็ต้องซื้อชุดที่ดีกว่านี้นะครับอันนี้ชุดสำหรับ เอาไว้ทดลองทำเองอะไรประมาณเนี้ยก็โอเคอยู่นะผมว่าโอเคราคานี้ ถือว่าคุ้มนะได้อุปกรณ์หลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้ก็พรีวิวสั้นๆนะครับในส่วนการใช้งานก็เดี๋ยวผมไปลองดูก่อนไว้ศึกษาดูก่อนเนาะ จริงก็มันก็ไม่น่ายากก็ข้อมูล อ่าใน YouTube มีคนมาสอนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ในคลิปหากผิดพลาดกันใดขออภัยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ